สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็ให้บอมล้างรถค่ะ ใหม่เอี่ยมเลย เฮ้ย ยาย่า มานี่เร็วๆ มันไม่กล้าออกไปไหนเฮ้ย <laughs> มันวิ่งไล่กัน เขาได้โกงแล้ว เข้าไปในกรงมาแล้ว ให้ลูกน้องล้างรถอยู่ค่ะ ต่างกันไหม ดู ตัวหนึ่งเข้าตัวหนึ่งออก เข้าไปเข้าไปเร็วๆเข้าไป เข้าไปเร็วๆว่าเขา <laughs> มันตกใจชบานะ มันไม่ค่อยชอบคนเท่าไหร่ มานี่แล้วแล้ว ดูมันกลัว ไอ้ตัวนี้มันกินหัวอาหารแล้วนะ แต่มันไม่กินแบบ เลอะเทอะเหมือนผู้จัดการ ไอ้ผู้จัดการกินหมด ดูดูกลัวจนขี้แตก พอดีล้างกรงให้มันค่ะ ยาย่ามานี่ละเร็ว กลัวทำไมลูก กลัวทำไม เฮ้ยเฮ้ย นี่แหละทำไมถึงกางเกงไอ้บอมนี่ ทำไมถึงตกลงไป ก็เพราะไอ้ตัวนี้นี่แหละ ตัวดีเลย ดูดู ไอ้ตัวนี้เป็นคนเอาลง ไอ้ตัวนี้เป็นคนกัด ขาดหมดเลยค่ะ ผ้าอะไรนี่พาดไว้ตรงนี้ไม่ได้หรอก ต้องให้มันเดินบ่อยๆนะคะ มันถึงจะแบบ ชินกับคน ไม่ค่อยปล่อยมันเท่าไหร่นะไอ้ในตัวนี้ มันเลยไม่ค่อยชินกับคนเท่าไหร่ ออกมาแล้วออกมา อะไรชบา ฮะ ไปกินอะไรมาลูก ไปกินอะไรมา เปียกเบิดปาก เมื่อย ต้องกินน้ำค่ะ ขนกำลังขึ้นเลย ตัวใหญ่กว่าเดิม มันไม่กินหัวอาหารนะชบา มันกินข้าว มันเลยตัวใหญ่ขึ้น มานี่มา
เราอ่อนซ่อนนะ คุณลำพ้นเริ่มมาอยู่
ปล่อยให้วิ่งค่ะ เพราะว่าเราไม่อยู่2-3 วัน มันอยู่แต่ในกรงค่ะ
ขอจุดให้น้อง
เข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็ออกมาเหมือนเดิม ปล่อยให้มันกินหญ้าตามนี้แหละค่ะมันไม่ออกไปไหนเหมือนผู้จัดการนะ ถ้าผู้จัดการไม่เหลือ ไปดูสวนผักก่อนชบามันเข้าไปหรือเปล่า ปลูกผักไม่ค่อยได้รดค่ะ นี่แหละ เกิดอยู่แค่นี้แหละต้นเล็กๆเหมือนหญ้า ยาย่า ซื้อแท็กซี่ใช่ปะ ยาย่า ถ้าปล่อยแบบนี้มันก็จะชินกับคนนะคะ เพิ่งได้ปล่อยมันเอง ให้มันกินหญ้า ได้กินหญ้าแล้ว ดูมันกินข้าวด้วยพี่น้อง มันกินข้าวชบานะ ดูเดี๋ยวมันก็จะกวนกัน มาถึงบ้านเมื่อคืนนี้ประมาณ 3-4 ทุ่มนี่แหละค่ะ ตื่นเช้ามาก็ให้ลูกน้องล้างรถไว้รอ เหมือนรถใหม่ไหมพี่น้องล้างออกแล้ว เหมือนเนาะเพราะว่าพี่เขาซื้อมาพี่เขายังไม่ได้ล้าง เพราะว่าใช้แต่งาน ส่วนมากจะเป็นรถจอดนะคะคันนี้ ออกมาประมาณ5 เดือน6 เดือน เพิ่งใช้ตอนที่เราจะไปซื้อนี่แหละค่ะ นอกนั้นก็จอดรอไว้เลยส่วนมากมีแต่งานแมคโครค่ะ แมคโครพี่เขาก็ไปอยู่ นาดูนละ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาเทรลเลอร์พี่เขาอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็เลยต้องรอไว้ก่อน อะไรชบา ชบาตัวอ้วนขึ้นไหมพี่น้อง หรือมันตัวอ้วนเพราะกินข้าวหรือขนมันนี่เนี่ย ขนมันหนาตึ๊บเลย มันกำลังเกิด ชบากินข้าวกับอะไรลูก เมื่อคืนซื้อปลากระป๋องให้กิน เฮ้ย มาแต่ไหนวะ นานๆทีจะได้เล่นกับ ลูกสาวลูกชาย ไม่มีลูกชาย ลูกชายไม่อยู่แล้วผู้จัดการ อยู่แต่ลูกสาว ไม่ค่อยถูกกันนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะตัวเมียด้วยกันหรือเปล่านะ ถ้ากับผู้จัดการเนี่ยมัน ผู้จัดการนี่ชอบมาอยู่กับชบานะ แต่ไอตัวนี้ไม่อยู่ใกล้เลย เอียงก็ค่ะ อันไปมาแล้วค่ะ พอดีย่าแกถามว่าไม่ไปไหนหรอ ก็เลยบอกว่าเพิ่งมาค่ะ เฮ้ยชบาอะไรนี่ พี่น้องเบิ่งหลอกขาบงู มันมาแต่ไหนอะ ดู มันลอยมาหรือมันอยู่นี่เนี่ย หรือมันอยู่บนรถ ดูดีๆนะเผื่อตอนนี้มันช่วงหน้าหนาวด้วยแหละ ดูชบามันได้ดมกลิ่น กินอะไรลูก เพราะว่าหน้าหนาวนี้แมวเข้าไปชอบอยู่บนใต้รถอะค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ เฮ้ย ต้นมะม่วงนี่ผู้จัดการมันซัดหมดเลยค่ะ เหลืออยู่แค่นี้แหละ ชบาอย่าออกไปเด้อ ขึ้นมาเร็วๆ ท่อตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ฝังลงดินเลย ให้พี่เขาติดตั้งไว้ให้เฉยๆ ตัวเองยังไม่ได้ทำ เพราะว่ามันต้องขุดหลุมตรงนี้ค่ะ ปูนนี้ก็ต้องทุบทิ้งเลย ต้นนี้ก็กำลังเกิดขึ้นผู้จัดการไม่อยู่รู้สึกว่ามันเยอะมากเลย ถ้าผู้จัดการอยู่นี่ไม่เหลือค่ะ ต้นแบบนี้ แล้วยายามันก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะ มันกลัวเราหรือยังไงก็ไม่รู้ ยาย่าอยู่ไหนวะ เดินหายาย่าก่อน ยาย่าชอบหายตัว มานี่เร็ว ยาย่า ไอตัวนี้มันชอบกินต้นไม้นะ หนีชบาอย่ามากวนเขา ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร ถ้าเราไปอยู่ใกล้มันนี่ไอชบาไม่ได้นะ ดูยาย่ามันกิน <laughs> นานๆทีมันจะได้ออกมาค่ะ มานี่เร็ว มันกินนี่มา มานี่มา มันกลัว แต่ไอตัวนี้มันชอบผู้ชายนะ แต่ไอบอมเดินไปหานี่มันชอบเดินไปหาเขานะ ขนาดเราเป็นเจ้าของแท้ๆมันยังไม่มาหาเราเลย มานี่มาเร็วๆชบา ชบากินหญ้าไหม ให้กิน กินไหม ถ้าเห็นเขากินหญ้ามันก็กินกับเขานะชบา รถสไลด์คันนี้ก็ จอดไว้เฉยๆ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอากาฟิลกลับมาบ้านค่ะ เพราะว่าพี่เขาให้โทรมาบอกแล้วว่าให้เอารถแมคโครออกให้หน่อย เพราะว่าเสาเข็มจะเข้าไปแล้ว เขาก็จะสร้างบ้านแล้วค่ะ ถมดิน9 ไร่ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าพวกเราก็ไม่ค่อยอยู่บ้านเท่าไหร่ วันนี้ก็ น่าจะได้เอากาฟิลออกมาค่ะ เสร็จงานหมดแล้ว ตักขี้โคลนอะไรออกมาก็ไม่ได้ตักแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เหลือแต่เบิกตังค์รับตังค์อย่างเดียว ไฟตรงนี้มันดับพี่น้อง สดิ้งอีกแล้ว ถ้าให้มันเดินออกมาแบบนี้มันชินกับคนนะคะ เพิ่งปล่อยมันออกมานี่แหละ ปกติให้มันอยู่แต่ในกรงกลัวมันแบบ กลัวมันออกไปวิ่งตรงถนนนะ แต่ตัวนี้มันไม่ค่อยซนเหมือนผู้จัดการหรอก ไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ในบริเวณบ้านของตัวเอง โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพี่น้องไปดู เอากาฟิลมาบ้านนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ